ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.
วันนี้ไปแจกรางวัล ผู้ส่งออกดีเด่นจัดโดยกระทรวงพาณิชย์ มีบริษัทหนึ่งชื่อสีแสงดาวนะครับทำ เรื่องข้าวหอมมะลิแล้วก็เอา แกลบมาทำเป็นกล่องทำได้อย่างสวยเรื่องของรีไซเคิลเรื่องของการให้ความเป็นมิตรกับ สภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งได้ประโยชน์กับธรรมชาติสังคมแล้วก็ยังดูสวยงาม นะครับเหมาะเป็น ของขวัญ แล้วก็เป็นสินค้าที่สามารถเชิดหน้าชูตาประเทศได้